สวัสดีครับร้านไมคอมนะครับวันนี้เราจะเอาการ์ดจอที่ลูกค้าส่งมาให้จากต่างจังหวัดนะครับมาลองซ่อมดูถ้าได้ดูคลิปกันก่อนเราที่เราเคยบอกว่าการ์ดจอเนี่ยมันซ่อมได้อย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันไม่มีเปลี่ยนที่ลูกค้าที่ดูที่เราเลยก็เลยส่งเครื่องมาให้ส่งการ์ดจอมาให้น่าจะเป็นลูกค้าที่ดูที่เรานะครับก็เลยส่งการ์ดจอมาให้เราซ่อมเลยอันนี้จะซ่อมได้ไม่ได้เรายังไม่รู้นะครับอันนี้เรามาลูกค้าส่งมาให้เราเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องไปพร้อมกันเลยครับ อันนี้เรายังไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นการ์ดจอตัวไหนเอ่ย น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ แล้วเราก็มาลุ้นกันนะครับว่ามันซ่อมได้หรือเปล่านะครับถ้าซ่อมได้ก็อาจจะมีเพื่อนๆส่งมาให้ซ่อมอีกนะครับ โอ้เห็นไหมครับตัวก็กลางๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เสียไม่ได้เล็กเดี๋ยวเราจะมาลองรื้อดูกันนะครับว่ามันยังจะพอ ซ่อมได้นะครับว่าเราจะซ่อมอะไรนะครับ แต่ก่อนที่เราจะรื้อเดี๋ยวเราไปขอเทสดูก่อนนะครับว่า เครื่อง มันยังจะพอซ่อมได้เดี๋ยวเราไปใส่ที่เมนบอร์ดร้านก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไรมาเพราะว่าลูกค้าส่งมาไม่ได้แจ้งอะไรมานะครับว่าอะไรมันเสียนะครับอันนี้ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ยยังไม่รู้เลย อ๋อส่งมาจากหนองคายนะครับ อันนี้มาไกลเลยครับ <laughs> มาจากหนองคายเลยโอเคเดี๋ยวเราไปลองทำการ test กันแล้วกันนะครับ เราได้เตรียมเมนบอร์ดแล้วก็ supply นะครับเพื่อเราจะมา test การ์ดจอของลูกค้านะครับว่า เราต้องมาเช็คก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปซ่อมชิปมันเราต้องมาดูก่อนว่าเครื่องเราเนี่ยการ์ดจอของลูกค้าเนี่ยมันเป็นอาการอะไรมาคือภาพลายหรือเปิดไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนการต่อนี่ถ้าลูกค้าคนไหนที่ต่อไม่เป็นก็ไปดูคลิปเก่าๆเรานะครับวิธีการต่อเราสอนไปหมดแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามา test กันเลย เดี๋ยวเราจะ test จากตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็น onboard มันยังติดอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะ test onboard จอคือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย ปลั๊กไฟก่อนนะครับโอเค จอเป็นของตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลอง test ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเรา ก่อนที่เราจะใส่การ์ดจอเนี่ยเราต้อง test เมนบอร์ดก่อนนะครับว่าเมนบอร์ดของเราเนี่ยยังใช้งานได้ปกติอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคโค้ดมัน เปิดแล้วนะครับ อ้าวทำไมดับ โอ้ ครับเดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะครับว่า onboard มันยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับ ภาพไม่ออกนะครับนี่เห็นไหมครับ onboard เราใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะ มาเช็ค ตัวการ์ดจอของลูกค้านะครับว่ามันเป็นอะไรเสียมาเดี๋ยวเราจะได้มาซ่อมกันเลยนะครับว่าอะไรมันเสียอันนี้เราจะ test ให้ ดูนะครับเพราะว่าอันนี้ที่เราเช็คเรา test ให้ดูเนี่ยคือเรามา test เมนบอร์ดก่อนว่า onboard มันติดต่อไปเราจะมา test การ์ดจอแยกนะครับ เราปิดเครื่องก่อนเพื่อความปลอดภัยดึงปลั๊กออกไปเลยนะครับเพื่อกันเครื่องช็อต เราก็เสียบไปตามเข้าสล็อตมันเลย ถอดสายจอนะครับเดี๋ยวเราจะมาเสียบตัวนี้แทน ตัวนี้มันไม่มี VGA นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวแปลงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวแปลงของ VGA นะครับเพื่อเราจะใช้เป็น HDMI นะครับ คลิปนี้อาจจะดูกะโหลกกะลานิดนึงนะครับ โอเคเราก็มาเทสกันเลย เสียบปลั๊กนะครับ เรามาทำการ on สวิตช์ดูที่สวิตช์นี้ on ยังไม่ on เรามา on กันนะครับตอนนี้เราต่อเรียบร้อยหมดแล้ว on กันเลย เราจะมาเช็คว่าตัวการ์ดจอของลูกค้านี่เป็นอะไรนะครับ รู้สึกว่าจะไม่ติดนะครับน่าจะเสียสนิท เดี๋ยวเราดูอีกสักแป๊บนึงก็ได้ครับว่ามันจะออกไหม ก็ดูจากทรงแล้วนะครับมันคงไม่น่าจะออกครับน่าจะไม่ติดโอเคเดี๋ยวเราลองมารื้อดูกันว่าเราจะพอซ่อมมันได้หรือเปล่านะครับว่ามันยังพอจะใช้งานได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาขึ้นเครื่องยกชิปกันนะครับแต่ก่อนจะยกชิปเราขอแกะดูก่อนแล้วกันโอเคตอนนี้เราปิดเครื่องมาเลยเพราะว่ายังไงมันก็ไม่น่าจะติดแล้วนะครับน่าจะเป็นอย่างที่ลูกค้าบอกคือมันเปิดติดภาพไม่ออกนั่นเองนะครับ โอเคเพื่อความปลอดภัยถอดออกไปให้หมด อันนี้ต้องถอด ระวังหน่อยนะครับมันจะมี เดือยแล้วก็กดมันออกครับ เราตัดชุดนี้ออกไปเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวของตัวการ์ดจอนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะซ่อมชิปตัวไหน โอเค ก่อนที่เราจะแกะเราก็เช็คนิดหนึ่งอันนี้จะเป็นการ์ดจอตัวเล็กๆนะครับ ตัวไม่ใหญ่ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้เดี๋ยวก็อาจจะมีตัวใหญ่มานะครับ แกะสายพัดลมก่อน อันนี้คือสายพัดลม โอ้ เหมือน ลูกค้าก็จะรื้อมาทำความสะอาดลองซิลิโคนหรือว่าไม่ได้ลองแต่ซิลิโคนเหมือนไม่ใช่ของมันนะครับเดี๋ยวเราลองเช็ดดูหน่อย โอเค เป็นชิป AMD นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองทำการมาซ่อมชิปตัวนี้กันว่า ซ่อมเสร็จแล้วมันจะใช้งานได้หรือเปล่าโดยเราจะใช้เครื่องนี้ในการซ่อมเห็นไหมครับเดี๋ยวเราใช้เครื่องนี้ในการซ่อมเดี๋ยวเรามาซ่อมกันเลยแล้วกันนะครับ เราจะมาซ่อมการ์ดจอกับตัวนี้ต่อเลยครับพอดีเมื่อวานนี้เราติดงานหน้าร้านนะครับ เราเลยไม่ได้ซ่อมต่อ อันนี้เราจะมาซ่อมต่อแต่ดูจากชิปแล้วนะครับ คือชิปมันเป็นตัวเล็กนะครับ เราดู จากการคาดคะเนของเราเนี่ยก็คือมันน่าจะซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองซ่อมมันเลยครับ อันนี้มีแต่ซ่อมอย่างเดียวนะครับ ไม่มีเปลี่ยนเพราะว่าตัวชิปเนี่ยมันไม่มีชิปขายนะครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมกันเลย อันนี้เราก็มาใช้เครื่องยกชิปซ่อมนะครับผม อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราซ่อมอย่างเดียวคือเราจะมา rework ตะกั่วมันนั่นเอง อันนี้ที่มันตรงเป๊ะๆเนี่ยเพราะว่าเราได้ปรับ ฐานมันเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราจะลงปลั๊กก่อนนะครับ โอเค เราก็มาทำการซ่อมชิปตัวเดิมกันเลยนะครับ ความร้อนนี่เราก็เซตไว้หมดแล้วนะครับ เราก็เปิดอย่างเดียวเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็รอให้มันจนกว่ามันจะตีดนั่นแหละครับ ก่อนใช้เวลาสักประมาณ3นาทีครับเราทำการซ่อมก่อนเราลองถ่ายเรื่อยๆเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวเราใช้ไม้ที่ว่ารีเช็คนะว่าตัวชิปเนี่ยมันขยับหรือเปล่าเราต้องทำให้มันขยับนะครับถึงจะใช้งานได้แต่ก็มีเหมือนที่เคยดูที่ก่อนมีโอกาสที่ตัวชิปเนี่ยจะเสียคาเครื่องนะครับคือตัวชิปเนี่ยมันจะแตกนั่นเองเดี๋ยวเราลองสักประมาณ2นาทีครับโอเคเดี๋ยวที่งานไทยให้หน่อย เดี๋ยวก็มันมีปัญหาความร้อนนะครับแค่ขนาดพอเดี๋ยวเราลองดูให้มันขยับ เราใส่ป้ายมาแล้วกันกินค่อนข้างเลยครับ ตอนนี้ความร้อนก็ไล่ที่ประมาณ170องศาพื้นที่เราประมาณ100องศาเราสามารถเขียนแล้วที่มันขยับได้นะครับ ยังไม่ขยับเดี๋ยวลองขยับนิดนึง ตอนนี้ความร้อนก็มาที่ประมาณข้างบนหัวนี่คือ220องศาครับด้านล่าง220องศาครับพื้นที่รอบๆอยู่ประมาณ173องศาครับ ตอนนี้มันน่าจะขยับประมาณ222ครับตอนนี้ยังโซนอยู่ยังไม่น่าจะขยับครับ ก็ยังไม่ขยับครับ โอเครอแป๊บนึงครับขั้นตอนการซ่อมเพื่อนๆอยากจะลองซ่อมการ์ดจอก็ลองซ่อมได้ครับซ่อมได้แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะซ่อมได้ตัวนี้เดี๋ยวต้องรู้อีกทีว่ามันจะซ่อมใช้งานได้หรือเปล่าถ้าซ่อมได้ก็ต้องคือให้ลูกค้าไปครับ ตอนนี้มาซ่อมได้สองครับลองเช็คใหม่ โอเคขยับแล้วใช่ไหมครับโอเคแล้วก็พอมันขยับแล้ว stop เลย ต่อไปก็รอให้มันเย็นอย่างจะเปิดพัดลมไปเลยคุยเปิดคลิป ตอนนี้เรา stop ไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา พักคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาถ่ายต่อตอนรอให้มันเย็นก่อนนะครับตอนนี้พื้นที่รอบๆของมันเนี่ย มันยังอยู่ที่ประมาณ200องศานะครับเดี๋ยวเรารอให้พื้นที่รอบๆมันเนี่ยอยู่ตรงสักประมาณ 40-50 องศาก่อนนะครับเราค่อยมาทำความสะอาดอีกทีนึงโอเค เราลงมาเหลือสักประมาณ 80 องศานี้มือเราจับได้แล้วนะครับเราก็เอาไปทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเราจะมา test กันให้ดูอันนี้เราขอทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวทินเนอร์ใช้ทำความสะอาดไปไหนเดี๋ยวใช้ไปครับ ทำความสะอาดที่เราลงไปให้สะอาดเรียบร้อย เช็คให้เรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาตัวลงทำความสะอาดจริงนะครับ ใส่ เดี๋ยวเราต้องมาขั้นตอนเราทำคนครับ เดี๋ยวเราทำการเราใส่ตัวนี้ใส่ ครับ เลย test เหมือน ต้นคลิปเลยนะครับ เอาจะรอดไม่รอดนะครับมันจะเหมือนคลิปที่เราเคยแจ้งไปไหมครับว่ามันซ่อมไม่ค่อยผ่านนะครับ step เดิมเลยครับ อันนี้เป็นการ์ดจอของ RX 560 นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมา test กัน test เหมือนเดิมเลยเราต้องเอาตัว onboard ให้ติดก่อนนะครับเราจะได้ confirm ว่าตัวบอร์ดเราเนี่ยไม่มีปัญหา โอเค test ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีภาพไหมเอ่ย ถ้ามันมีภาพเดี๋ยวเราจะมาใส่การ์ดจอตัวนี้กันโอเคมีภาพ เรามาลุ้นกันนะครับว่าการ์ดจอที่ก่อนทำงานทุกครั้งนี่ถอดออกเลยครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เผื่อทำอะไรร่วงไปจะได้ ไม่มีปัญหาครับโอเค เรามา test กันเลย ตัวนี้ไม่มี VGA เมื่อวานเราใช้ตัวแปลงครับแต่วันนี้ เราจะใช้ของมันเลยอันนี้ ไม่ต้องแปลงนะครับ ที่มันอันนี้มันจะสูงกว่านิดนึงนะครับเราก็ระวังหน่อย ชิปมันจะช็อตไม่เลย เรามาลุ้นกันเลยนะครับ <laughs> ว่าการ์ดจอที่เราซ่อมไป มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ มันจะเฟลหรือไม่เอ่ย รู้สึกจะเงียบกริบนะครับไม่น่าจะรอดนะครับการ์ดจอตัวนี้ซ่อมไม่ผ่านนะครับเนี่ย ยังไม่มีภาพขึ้นนะครับ โอเคเงียบกริบเลย แสดงว่ามันอาจจะเหมือนที่เราเคยแจ้งไปนะครับว่ามันการ์ดจอมันซ่อมไม่ค่อยผ่านนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเฟลนิดนึงแต่เดี๋ยวเราลองเราทำความสะอาดตัวสล็อตก่อนนะครับเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเราขอทำความสะอาดตัวนี้ก่อนถ้า มันยังไม่ติดเนี่ยก็น่าจะ เฟลแล้วนะครับน่าจะซ่อมไม่ได้นะครับ แสดงว่าชิปตัวนี้เรากระตุ้นตัวชิปไม่ผ่านนะครับ โอเคเรามา test อีกครั้งหนึ่ง เสียบใหม่นะครับ ถ้าดีเราขอใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมนิดนึง ลองใช้แฟลชไดรฟ์ว่ามัน detect สัญญาณหรือเปล่านะครับ โอเค ขอลองอีกครั้งหนึ่งสายแน่นไหมเอ้าสายไม่ได้เสียบนี่ไม่ใช่ว่าติดตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยตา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 ยแล้ว สายหลุดนี่ ใส่ยาอีก แป๊บนะครับ แหม วางยากันจะได้เนี่ยสายหลุดนี่ จะติดนี่ เอาไหม ดีนะเช็คก่อนเนี่ยว่าสายมันหลุดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมันติดก็คิดว่ามันไม่ติด เรามาลุ้นกันใหม่นะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับ แต่ดูจากท่าทางแล้วก็จะไม่น่ารอดนะครับเนี่ยน่าจะเหมือนเดิม น่าจะเฟลเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับสายแล้วล่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองเช็คสายเป็น VGA เป็น HDMI ก่อนนะครับ วันนี้ไม่ติดนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองอีกทีดิ เอาใหม่ ค่อนข้างจะเงียบกริบอยู่นะครับไม่ติดนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาลอง onboard ดูก่อนนะครับว่า onboard ยังติดอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อความชัวร์ อันนี้การ์ดจอใช้ไม่ได้นะครับโอเคเรามาลองถอดออก โอเคเราขอลอง onboard อีกครั้งหนึ่ง โอเคดูว่ามันจะติดไหมครับ onboard onboard ติดนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาลองการ์ดจอตัวนี้ก็เสียเหมือนกันนะครับแต่ภาพยังออกอยู่ เดี๋ยวเราขอลองเพื่อความชัวร์นิดนึงนะครับว่าตัวบอร์ดเราเนี่ยเป็นใช้การ์ดจอแยกได้นะครับแต่ตัวนี้ปกติเราก็ test อยู่ประจำนะครับใช้งานได้นะครับ โอเคเรามาลอง test สายเลยว่าสายยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นการ์ดจอที่ลูกค้าทิ้งไว้นะครับเพราะว่าเขาซื้อตัวใหม่อยู่แล้ว โอเคเรามา recheck สายหน่อยว่าสายนี้ติดใช้งานได้ไหมครับ อย่างนี้ติดแน่นอนเห็นไหมครับอันนี้การ์ดจอตัวนี้ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองการ์ดจอที่เขาส่งมาซ่อมก่อนถ้าไม่ติดก็ confirm แน่นอนนะครับว่ามันพังแน่ๆ ซ่อมไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับการ์ดจอของลูกค้าตัวนี้มันจะเป็นภาพลายเห็นไหมครับสังเกตไหมมันจะเป็นริ้วๆในกล้องเห็นไหมครับมันจะเป็นเส้นๆเห็นไหม ซูมใกล้ๆอาจจะไม่เห็นมั้ง
เห็น
โอเคเห็นไหมมันเป็นเส้นคือจอการ์ดจอมันเสียนั่นเอง แสดงว่าสายนี้ใช้ได้นะครับเรา confirm แล้ว ต่อไปเราก็ลองมาซ่อมการ์ดจอไม่ได้ซ่อม ลองใส่อีกทีหนึ่งถ้าไม่ติดตัวนี้ก็เกินเยียวยานะครับซ่อมไม่ได้ มาลองอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เรา confirm เรื่องสายนะครับว่าสายใช้ได้ ครั้งหนึ่งนะครับมาลุ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ตอนแรกนี่ฝัดแดงกระพริบเลยนะ ก็น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วครับว่าการ์ดจอตัวนี้ใช้งานไม่ได้ครับหวังว่าลูกค้าจะมีการ์ดจอมาให้เรา test อีกนะครับแต่โดยมากแล้วที่เรา test หลายๆตัวมันก็จะไม่ค่อยผ่านก็จะมีผ่านบ้างนะครับแต่ตัวนี้ สรุปเลยนะครับว่ามันซ่อมไม่ได้นะครับมือไม่ติดเลย แสดงว่าชิปตัวนี้คือค่อนข้างจะ ซ่อมไม่ได้แล้วคือเสียสนิทเลยใช้งานไม่ได้แล้วครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับของลูกค้าที่มีการ์ดจอเสียนะครับ ฝากลูกค้าเพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะมีคลิปที่ดีๆมานำเสนอให้ลูกค้าเพื่อนๆดูอีกทีนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปโอเคสวัสดีครับ